เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผม นายกิตตินันท์ ถีสูงเนิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนแสงอร่ามพิทยาคม ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี โรงเรียนแสงอร่ามพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทั้งหมด สิบ คน ปัจจุบันกระผมทำการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา และรายวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ขอนำเสนอที่มา สภาพปัญหา และแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ครับ เนื่องจากบริบทของโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญ อีกทั้งยังมีเรื่องจำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียนไม่เพียงพอ ไม่มีนักการภารโรงในโรงเรียน ภาระงานส่วนใหญ่ในบริเวณโรงเรียน ทั้งเรื่องความสะอาด การดูแลอาคารสถานที่ ดูแลระบบน้ำระบบไฟ จึงตกเป็นหน้าที่ของกระผม ทำให้ภาระงานอื่นๆ นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น สำหรับเนื้อหาที่กระผมได้ทำการสอนนั้น เป็นเนื้อหาในรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เนื่องจากนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ให้ความสำคัญกับเนื้อหาในรายวิชาประวัติศาสตร์น้อยเกินไป อีกทั้งนักเรียนยังเห็นว่าเป็นวิชาที่ไม่ค่อยน่าสนใจ เป็นวิชาที่ต้องจดจำเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งในอดีต อีกทั้งยังต้องจดจำบุคคลต่างๆ และยังมีเรื่องราวของสังคมออนไลน์ ที่คอยบิดเบือนเรื่องราวและชักจูงความคิดของนักเรียนไปในทางที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เรื่องของความขัดแย้งและความรุนแรงในภูมิภาคต่างๆของโลกในปัจจุบัน ทำให้นักเรียนมีทัศนคติที่ไม่ดีในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและเข้าถึงความสำคัญของรายวิชาประวัติศาสตร์ ครูผู้สอนจึงต้องมีการศึกษาข้อมูลเนื้อหาที่จะทำการสอน มีหลักจิตวิทยาที่ดี มีความเข้าใจต่อสถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์โลกในปัจจุบัน โดยมีการเปรียบเทียบยกตัวอย่าง ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า เรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจความสำคัญของวิชาประวัติศาสตร์ โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ กระผมได้สอนในเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง สำหรับรูปแบบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ กระผมใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง โดยให้นักเรียนสุ่มเลือกเนื้อหาที่จะต้องสืบค้นข้อมูล และสรุปองค์ความรู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง ผ่านกติกาที่กำหนด ซึ่งมีการแบ่งกลุ่มไว้แล้ว โดยแต่ละกลุ่มจะมีเวลาที่กำหนดให้ในการสืบค้นข้อมูล จากชุดความรู้ที่นักเรียนสุ่มเลือกเนื้อหา โดยใช้เกมสุ่มวงล้อเพื่อเลือกเนื้อหา มีการสืบค้นข้อมูลเป็นกลุ่ม มีการสรุปเนื้อหา และมีการนำเสนอหน้าชั้นเรียน จากนั้นมีการทำแบบฝึกหัดเพื่อเก็บคะแนนในรายวิชาประวัติศาสตร์ สำหรับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในครั้งนี้ สามารถแบ่งได้สามตอนดังนี้ครับ ตอนที่หนึ่ง ประเมินในเรื่องการทำงานเป็นกลุ่ม มีการช่วยเหลือกัน สามารถสืบค้นข้อมูลและองค์ความรู้ที่นักเรียนแต่ละกลุ่มได้รับมอบหมาย มีการช่วยเหลือสรุปข้อมูลและนำเสนอหน้าชั้นเรียน ซึ่งครูผู้สอนจะพิจารณาจากความชัดเจนของเนื้อหา และความครอบคลุมของเหตุการณ์สำคัญในเนื้อหา ห้า คะแนน และจากนั้นประเมินจากการทำแบบฝึกหัดท้ายบทอีก ห้า คะแนน รวมเป็น สิบ คะแนน ซึ่งจะเป็นคะแนนของนักเรียนแต่ละคน ตอนที่สอง ประเมินด้านทักษะและกระบวนการ ประเมินตามตัวชี้วัดที่กำหนด และนักเรียนจะต้องผ่านทุกตัวชี้วัดที่กำหนด และตอนที่สาม ประเมินในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประเมินตามตัวชี้วัดที่กำหนด และนักเรียนจะต้องผ่านทุกตัวชี้วัดที่กำหนด สำหรับเกณฑ์การผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบถึงจะผ่านเกณฑ์ สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้พบว่า นักเรียนสามารถทำกิจกรรมที่ครูผู้สอนได้กำหนด โดยสามารถสืบค้นข้อมูลและปฏิบัติได้จริง สามารถสรุปองค์ความรู้เรื่องสงครามโลกครั้งที่สองได้ โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ครบทุกกลุ่ม และนักเรียนสามารถผ่านเกณฑ์การประเมินครบทุกคน คิดเป็นร้อยละร้อยของผู้เรียนทั้งหมด สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้ นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม สามารถปฏิบัติกิจกรรมตามข้อตกลง สรุปเนื้อหาตามที่นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า และทำตามเวลาที่กำหนด อีกทั้งนักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรักความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช้ความรุนแรง และนักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขและมีความสุข กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ